สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง MOSHUB Channel ครับวันนี้เราอยู่ที่ ที่ไหนไม่รู้
เขาจุกฟาร์มสามหนุ่ม
เอาเขาจุกฟาร์ม เขาจุกฟาร์มสามชุกอะไรนะ อ๋อเขาจุกฟาร์มสามหนุ่มที่จังหวัดระยองครับอำเภอแกลงมาไกลมากหนีผู้หนีคนมานะครับก็ จะได้ มาไกลๆเนาะก็เดี๋ยวที่นี่ เราเองเคยไปกางเต็นท์หลายๆที่มาแต่ว่าเต็นท์เช่าบ้างนะครับเต็นท์โลตัสบ้างนะครับอันนี้เป็นครั้งแรกที่เราจะกางเองด้วยที่เต็นท์มันดีขึ้นหน่อยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะรอดหรือจะร่วงนะครับการกางเต็นท์นะครับเราก็มาดูบรรยากาศที่นี่ด้วยครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกัน อันนี้หลังจากที่เรากางเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาที่เราเรียกว่า นั่งชิวๆนะฮะผมเองเนี่ยต้องออกตัวก่อนนะครับว่าการมากางเต็นท์ครั้งนี้เนี่ยคือเป็นการกางเต็นท์ด้วยอุปกรณ์ตัวเองครั้งแรกนะครับซึ่งก็จะมีเทรนเนอร์นะคือพี่อ้นของเรา นี่ไง <laughs> ลองหันดูกล้องครับอ่า <laughs> พี่อ้นนะฮะอ่าเป็นเทรนเนอร์ฮะเป็นวิทยากรการกางเต็นท์นะ <laughs> กางไปก็แนะนำกันไปนะครับก็งูปลาปลานะครับผมจริงๆแล้วผมเคยกางนะไปกางที่ อ่าภูกระดึงไปกางที่เขาใหญ่ไปกางที่หลายๆที่นะแต่ว่าเป็นเต็นท์เช่าหมดเลย อ่าสองร้อยสองร้อยห้าสิบอะไรเงี้ยครับเป็นเต็นท์อุทยานแต่ที่เรามากางเองนะครับต้องถามพี่อ้นก่อนนะครับว่าพี่อ้น กางเต็นท์บ่อยไหมจริงๆแล้วชอบไหมชอบไหมชอบอะไรที่เวลามากางเต็นท์นะ
ก็ชอบอยู่ครับชอบธรรมชาติ
เออ ธรรมชาติคือได้กินเบียร์ธรรมชาติ
มันไกลผู้ไกลคนดิ
อ๋อคือมันเงียบสงบนะครับถ้าเราไปข้างๆเราแพนนี่คือตอนนี้ไม่มีใครทางนั้นคือจะมีแค่เราแค่นี้เองนะครับ
สี่ห้า
ก็ที่นี่คือที่ไหนอะพี่ที่นี่คือที่ไหนอันนี้ต้องถามคนที่พามานะผมไม่ผมยังไม่เคยไปไหนด้วยตัวเองแบบกางเองอย่างนี้นะเพราะว่าปกติก็ไปนอนรีสอร์ทอะไรอย่างนี้ที่ไหนครับที่นี่
ที่นี่ก็ ก็จะเป็นจังหวัดระยอง
อ่าอำเภออะไรพี่อำเภอ
อำเภอแกลง
อ่ามาไกลนะครับมาไกลสุนทรภู่ครูกวีขี่สแมัท เดี๋ยวขออนุญาตดื่มน้ำมะตูมนิดนึงครับเพราะว่า คอแห้งนะ อ่ะนะครับส่วนของเต็นท์พี่อ้นเนี่ยเป็น Coleman ใช่ไหมพี่ Coleman ตัวไหนนะ
ตัวโคแมน
B
คอสโอมสองเจ็ดศูนย์
อ่าของของพี่อ้นนี่ก็จะ เป็น
ข้างหลังนี้
เป็นข้างหลังตัวนี้นะอ่านะครับซึ่งซึ่งเดี๋ยวถ้ามีเวลาเราจะให้พี่อ้นลองโม้ให้ฟังนิดนึงอ่าผมโม้อีกแล้วเรื่องของเรื่องผมผมตัวผมเองอ่ะผมโม้อีกแล้วนะครับแต่ทีนี้คือของผมเป็น K2 นะครับเป็นตัว Fortress ก็เพิ่งมาออกงานครั้งแรกนะครับ มีความโชคดีมากคือ ฝนตกตอน <laughs> ลมเข้านะฮะเป็นการ test ได้เลยฮะเดี๋ยวผมจะบอกว่ามันดีหรือไม่ดีเพราะว่า test ในที่จริงฮะแล้วฝนตกแล้วลมมานะครับบริเวณแถวนี้
Okay.
ซึ่ง ก็บรรยากาศตอนนี้เราอยู่ระหว่างการพักผ่อนนะพี่เนาะอ่าชิวๆนะ
ขายของไปด้วย
อ่าขายของไปด้วยแล้วก็มีธุรกิจนะครับจริงๆแล้วใครที่ชอบฝัน
อืม
ตัวลงตัวเลขนะฮะเราสองคนนี้ก็ยินดีบริการรับใช้เต็มที่นะฮะทักทายมาคอมมงคอมเมนต์ไว้นะฮะตัวไหน <laughs> อ่ะนะครับก็อันนี้อยู่ที่ระยองสวนอะไรนะพี่
ก็มันจะเป็น
ผมจำชื่อไม่ได้อ่างเก็บน้ำนะ
อ่างเก็บน้ำ เขาจุก
เขาจุก
แล้วก็จะเป็นลานของอ่าฟาร์มสามหนุ่ม
อ่าทีนี้ต้องออกตัวว่ามีชาร์จไฟโดยเป็นไฟไฟบ้านต่อมาเนาะ
Okay.
ก็จะมี
อ่า
ปลั๊กให้หลายจุดพอสมควรครับปลั๊กบ้านเขาเขา เขาติดตั้งให้
อืมก็ก็เหมาะสมกับมือใหม่ไหมหรือว่าทุกคนทุกเพศทุกวัยแบบนี้
ได้หมดครับ
ได้หมดแต่ถ้า
แต่ถ้าถ้า ถ้าจะให้ดีก็มาตอนที่ไม่ฝนตกดีกว่า
อืมครับอันนี้คือถ้าดีจัดเลยตอนนี้
อันนี้ก็
เปียกด้วยกลางด้วย <laughs> โอเคครับก็
นิดหน่อย
น่าจะดื่มด่ำกับบรรยากาศครับแล้วก็ถ้าใครสนจิตสนใจเดี๋ยวผมจะ insert วิดีโอให้ดูเนาะก็ดูบรรยากาศไปด้วยกันแล้วก็ดูด้วยว่า
Okay.
K2 ผมเนี่ยมันจะรอดไหมนะฮะจริงๆแล้ว น่าจะรอดนะจากจากกูรู้ว่าไงกูรู้ว่าเป็นไงจากที่เคยใช้ K2 มาพี่อ้นเคยใช้ K2 มาก่อนนะครับ เป็นไงฮะรอดไหมบรรยากาศแค่นี้โอเคเอาอยู่
รอดรอดได้อยู่
ต้องฝังสมงสมอไหม
ไม่ต้อง
ไม่ต้องนะพี่นะ
ลมไม่มี
เอาอยู่นะนิ่งกิ๊บเลยนะฮะตอนแรกนี่มาผาผาผายิ่งกว่าพายุ ตอนนี้คือเงียบกิ๊บแล้วนะฮะ ก็ มาอย่างนี้ก็ต้องมีหมูกระทะเนาะแล้วก็มีอาหารการกินที่ค่อนข้างที่จะโอเคหน่อยฮะ
ประมาณนั้น
ไปที่ไหนก็ต้องสบายนะพี่อ้นเขาจะมีแบตเตอรี่นะแบบชาร์จแบบเป็นก้อนมาเลยนะครับเดี๋ยวถ้าไว้วันหลังในใครที่สายแคมป์สายเต็นท์ผมเข้าสู่สายแคมป์แล้วนะครับถ้าชอบกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันอาจจะไปกับพี่อ้นบ่อยๆนะครับเพราะว่ากูรูพาไปอย่างนี้ดีกว่าเคยไปกางมาหลายที่แล้วนะฮะก็พี่อ้นพี่รักก็จะพาไปนะครับผมกับนิ้มก็เดี๋ยวจะติดสอยให้ตามไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราลองมาติดตามดูนะฮะว่าเส้นทางในการ
Okay.
แคมปิ้งกางเต็นท์ของเราเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วเราจะหมดตังค์ไปเท่าไหร่กับการซื้อของ ซื้อนิดซื้อหน่อยมานะครับเขาบอกเสียตังค์เยอะไหมพี่จากจากคนเคย
ไม่เยอะ
ไม่เยอะหลายหมื่น
ไม่เยอะหรอกแต่มันซื้อบ่อยแค่นั้น
<laughs> แค่รถนี่ก็เท่าไหร่เลยใช่ไหมรถโคแมนข้างหลังมีอีกนะมีรถด้วยครับรถโคแมนอ่าก็ ใครอยากเข้าสายนี้ต้องเปลืองใช่ไหมพี่เขาบอกเงี้ย มีไหมมี
มัน เข้าแล้วมันออกยาก
อ่าคือรัฐที่นี้นะ อ่ะ ประมาณนี้ครับประมาณนี้เราก็จะ พูดคุยไปเรื่อยตรงนี้ เอาละครับ อันนี้เรากำลังแล่ปลาแซลมอนนะครับ นี่ เราต้องดึงก้างออกก่อน แล้วก็ ลอกหนังหั่นเนื้อซอยเนื้อ เพื่อที่จะไปทำซอยจุเฮ้ <laughs> ไม่ใช่ เพื่อที่จะไปทำยำ จะไปทำใส่อ่ากินใส่ซาชิมิอะไรเงี้ยนะฮะ ก็ว่ากันไปเนาะนะครับ อันนี้อยู่กระบวนการกำลังทำอยู่เลยครับ ขณะนี้เรากำลัง ปรุงแต่งอาหาร ซึ่งก็คือแซลมอนนะครับผม ตรงนี้เลย น่าจะเป็น อ่าเขาเรียกว่ายำแซลมอนหรือเปล่า เขาเรียกว่าอะไรพี่
ต
ตำแซลมอน ตอนนี้ก็ปรุงโดยผงชูรสของสวรรค์เรานะ ถ้าไม่มีตัวนี้นี่ ลำบากมากเลย
เติมหวานเข้าไปกูว่าจบแล้ว
อ่าแล้วเสร็จแล้วก็ยั่ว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 ไปนะ เราจะชิมนะฮะ แล้วก็ ตักคำชิโป่มนิดนึงนะอ่าแล้วก็ โอ้ แสบๆน้ำกันครับ เอาจวดจวด โอ้ยชีเด แสบได้ อร่อยมากเลยครับผม บรรยายออกไม่ออกเลย บรรยายไม่ได้เลย คืออร่อยจนไม่สามารถที่จะ พูดเป็นภาษาได้นะ อร่อยจัด <laughs> โอเคครับ เอาละครับก็ตอนเย็นแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดู อาหารการกินตอนเย็นก็แล้วกันครับ ช่วงเย็นนี้นะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างถึงเวลามื้อเย็นแล้วนะครับ ไปดูกันครับ นะครับ เรามีแซลมอนนะฮะแซลมอนยำนะฮะแล้วก็ มีเซตหมูกระทะมานะครับ แล้วก็มีการย่างประมาณนี้เลย แต่ยังไม่ขึ้นเตานะ เดี๋ยวสักครู่ก็คงจะขึ้นเตานะครับ โอเคครับดื่มด่ำกับบรรยากาศช่วงเย็นกันครับ ชั่วโมงนี้ฮะ การย่างลูกชิ้นอาจจะเป็นสิ่งสำคัญนะฮะ อ่าลูกชิ้นย่างก็สำคัญ
ไม่เคยไป
ไม่เคยไป
เขาบอกมัน
ผมก็ไม่เคยไป
ทะเลมันใส แต่มันก็จะถึงตราดแล้วนั่นแหละ เลยจันทร์ไปหน่อยก็เป็นตราด
ครับเดี๋ยวเราจะเปิดน้ำมะตูมรายการครับคืนนี้
อ้าว ยังไงวะเนี่ย
กลับหัวพี่กลับหัว
อ๋อโอเคโอเค
Very good. และนี่คือบรรยากาศในเต็นท์นะครับ เราจะมีเตียงนอนเป็นเตียง นอนลมนะครับมาแล้วก็มีที่นอนหมอน มียากันยุงนะครับ แล้วก็มีพัดลม ประมาณนี้ ในเต็นท์ไม่มีอะไรมากเลยนะครับ เป็นทริปแรกเรายังไม่ค่อย มีอะไรเยอะอ้อมีอันนึงมีไฟนะ ไฟในเต็นท์ตรงนี้หลอดนี้เอาห้อยไว้ข้างบนนะครับ ห้อยไว้ข้างบนได้ ตรงนั้นแต่ดึงลงมาแล้ว ประมาณนี้ครับตอนเช้า เราไปดูกิจกรรมตอนเช้ากันเลย สวัสดีตอนเช้าครับพี่อ้น สวัสดีตอนเช้าครับพี่รักฮัลโหลตอนเช้าแล้วทุกคน ตอนนี้ทุกคนก็จะสลึมสลือนะครับ แล้วก็คุณเมียมนี่มีการแปรงฟัน ที่ใช้ต้นไม้บังหน้าตานะฮะเรียกว่า ใช้อุปสรรคให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะฮะแล้วก็มีการบดกาแฟนะครับผม อาราบิก้านะครับตอนนี้ ปั่นปั่นสายปั่นที่แท้ทรู นี่ บดยังไง กรรมวิธีก็คือ ผมไม่รู้อ่ะ <laughs> ไม่เคยทำ แต่เดาเอาน่าจะ ก็คือเอากาแฟใส่ข้างในใช่ไหมพี่
อืม
แล้วก็หมุนหมุนเหรอเท่าไหร่หรือยังไง
อืม
แล้วยังไงแล้วมันจะเป็นผงตรงไหน
ก็บดอ่ะ
เออ
ก็รอ ให้มันละเอียด
อืม
แล้วก็หยุดหมุน
<laughs>
แล้วก็เอาไปต้ม
เป็นกรรมการบรรยายที่ง่ายดายมาก <laughs> ตอนนี้เราตั้งเตาแล้วตั้งเตาเรียบร้อย นี่กาแฟดูนะครับนี่เปิดดูว่าเสร็จหรือยัง หอมกลิ่นกาแฟนะครับ ครับฮัลโหล ฮัลโหล อ้ายลงลงหมดละหมอบก็ลง
ไปอาบน้ำไป
ลาบเป็ดไหมครับลาบเป็ดนู่นเป็ดลอยน้ำมา กลับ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  ก็บอกให้กลับแล้ว กลับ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  <laughs> รู้แล้วรู้แล้วใจเย็นๆไปที่ไหนก็ต้อง เก็บขยะนะฮะให้เรียบร้อยเนาะ เอกชนหรือ จะเป็นของหลวงของรัฐก็เก็บเหมือนกัน ก็นะครับนั่นก็คือทุกอย่างที่เราทำกันมา การมากางเต็นท์นะครับเป็นครั้งแรกที่เราเอาของมาเองแล้วก็มาทำแต่ว่ามี professional มาสองท่านครับก็คือพี่อ้นกับพี่รักนะครับที่ทำให้ผ่านกิจกรรม activity พวกนี้ไปด้วยดีนะฮะแล้วก็เดี๋ยวรอบหน้ามาว่ากันใหม่ครับว่าเราจะไปไหนนะครับไปที่ไหนบ้างแล้วบรรยากาศเป็นยังไงนะครับสำหรับรอบนี้ถ้าเกิดว่าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันครับในช่องของ MOSHUB Channel นะครับก็เอาไว้เจอกันประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับวันนี้ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ